สวัสดีครับ ผมวันชัย วงศา ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี วันนี้จะถือโอกาสแนะนำโครงการดีๆ ที่เราชาวกระทรวงเกษตร และหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง จะได้ร่วมสนองโครงการพระราชดำริโครงการหนึ่งที่ตำบลไล่โว่นะครับ ก็คือโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรของจังหวัดกาญจนบุรี บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ เข้าไปช่วยกันพัฒนาพื้นที่เขตอนุรักษ์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลก ชุมชนของหมู่บ้านกะเหรี่ยง ซึ่งหมู่เดียวกันแต่ว่าแยกกันเป็นสองแห่งนะครับ หมู่ที่ 4 นะครับ ที่บ้านสาละวะ และหมู่ที่ 4 ที่บ้านไล่โว่ ซึ่งระยะทางก็ห่างกันประมาณสักประมาณ 5-6 กิโลครับ ในส่วนที่เราจะเข้าไปพัฒนาก็คือเราจะไปช่วยพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งเราแค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในทีมเศรษฐกิจ ในภารกิจของสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี เราก็จะเข้าไปพัฒนานะ สารตั้งต้นของการทำการเกษตร ก็คือพัฒนาที่ดินหรือการปรับปรุงบำรุงดิน และจะเข้าไปส่งเสริมสาธิตรณรงค์ให้มีการทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองนะ เพราะในพื้นที่ชุมชนดังกล่าวเนี่ยก็จะมีเศษพืช เศษฟาง รวมทั้งมูลสัตว์ที่เป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอยู่นะครับ แล้วก็ได้มีโครงการหลวง คือโครงการพัฒนาพื้นที่สูงเนี่ยได้เข้าไปส่งเสริมให้มีการปลูกพืชผักในโรงเรือนนะฮะ แล้วก็การปลูกพืชหรือทำการเกษตรในแปลงรวมทั้งอยู่ในโรงเรือนและนอกโรงเรือน และเราจะใช้จุดขายของชุมชนทั้งสองแห่งนี้ให้มีการทำการเกษตรในระบบเกษตรอินทรีย์นะฮะ ซึ่งเราคาดหวังว่าจะพัฒนาไปจนถึง Organic Thailand นะครับเพราะฉะนั้น ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสด หรือปุ๋ยชีวภาพต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็น ที่ตัวเกษตรกรเนี่ยจะต้องนำมาใช้ในการปรับปรุงบำรุงดิน ในการปลูกพืชต่างๆนะฮะซึ่งในระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยมัน ห้ามใช้สารเคมี หรือปุ๋ย สังเคราะห์ต่างๆนะหรือสารต้องห้ามต่างๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย ก็จะทำให้สามารถขับเคลื่อนงานของการทำการเกษตรอินทรีย์ ในพื้นที่ตำบลไร่โว่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านสารวะและบ้านไร่โว่หมู่ที่ 4 ของตำบลไร่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้เป็นอย่างดีครับ ก็คือ พอเรามีคอกแล้วเนี่ยเราก็ สามารถเอาเศษพืชใบไม้ขยะที่เป็นขยะอินทรีย์เนาะ
ครับ
พวกกิ่งไม้ที่เราตัดแต่งอ่ะ เรามาใส่ไว้ในคอก แล้วก็ เอาพวกใบไม้พวกอะไรมาใส่เพิ่มเติม ก็แล้วถ้ามีมูลสัตว์เนาะขี้วัวขี้ควายที่เราเลี้ยงเนี้ย หรือซื้อเอาได้ในบ้านเราเนี่ยเราก็มาโรยให้ทั่วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะราดด้วยสารเร่งพอด.1เพื่อช่วยในการย่อยสลายปุ๋ยหมัก ก็จะได้ปุ๋ยหมักคุณภาพดี เรา ยังได้คุยกันนะว่า ถ้าเรามีหัวเชื้ออะไรหัวเชื้อเห็ดหูหนู
ใช่
หัวเชื้อเห็ดฟางอะไรเงี้ย เราอาจจะเอามาใส่ไปด้วย ว่าไม่ได้เราอาจจะมีเห็ดฟาง
ใช่
เดินรับประทาน แต่เห็ดหูหนูเราเห็นแล้วแหละว่าพอความชื้นเหมาะสมเนี่ย มันก็สามารถออกเป็นเห็ดหูหนูมาให้ อย่างที่เมื่อสักครู่ที่เราได้ถ่ายภาพเก็บไว้ก็เป็นเห็ดหูหนูตามธรรมชาติเนาะ ทีนี้พอเราเอาพวก ท่อนของไม้ที่มีเชื้อเห็ดหูหนูเนี่ยมาใส่ไว้ในนี้ด้วยอ่ะ เราก็มีโอกาสที่จะได้กินเห็ดหูหนูในโอกาสต่อไปด้วยเนาะได้ปุ๋ยหมักไว้ใช้ได้อินทรีย์วัตถุไว้ช่วย รักษาความชุ่มชื้นภายในสวนผลไม้ของเรา แล้วก็มีเศษใบไม้ใบไร่เราก็มาโยนใส่คอก ตะกร้าปุ๋ยหมักของเราไปด้วยก็จะเป็นที่เรียบร้อย จากกองขยะก็จะกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ประจำสวนประจำ ไร่นาของเราด้วย พอเขาเริ่มย่อยสลายมันจะมีจุลินทรีย์มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาช่วยย่อยสลาย ก็จะกลายเป็นระบบนิเวศที่ดีที่อยู่ในแต่ละ ในวงของตะกร้าปุ๋ยหมักนี่เนาะ
ใช้ได้
ใช่ก็คือพอผุพังไปย่อยสลายก็เอาไปใช้ได้
ที่สำคัญไอ้ต้นเนี้ยได้เต็ม
ครับ
ไอ้เนี้ยไอ้สองต้นเนี้ย
คือ มันช่วยรักษาความชุ่มชื้นด้วยข้างใน ก็คือ
ครับ
เวลาเรามาคลุมไว้โคนต้นเวลาฝนตกมันก็ซึมซับไว้
อ๋อ
ซับความชื้นด้วยมันก็จะชุ่มชื้นนานแล้วก็ มันก็จะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนี่ยอาศัยอยู่แถวเนี้ย ก็ยังได้คุยกับ พี่ประไทยแต่ก็แม่บ้านก็ว่า ลองเอาเชื้อเห็ดเอามาใส่ด้วยเดี๋ยวจะหามา เมื่อกี้เราเก็บเห็ดหูหนูตั้งหลายหลายดอกเหมือนกันเป็น10 ดอกอะ ที่มันผุพังอยู่กับไม้ที่อยู่เนี้ย ก็เลยว่าไอ้ท่อนไม้ที่เห็ดมันขึ้นเราก็มาใส่ในนี้น้ำมกอย่างเงี้ยด้วยว่าไม่ได้เราอาจจะมีเห็ดหูหนูกินด้วย แล้วเดี๋ยวถ้าเจอเขาขายไอ้หัวเชื้อเห็ดฟางนะถ้าเข้ามาก็จะซื้อมาติด เขาให้องค์คาหรือองค์ปี
นะครับ
ราดหัวเชื้อเราก็จะเตรียมหัวเชื้อไว้
เตรียมไว้
วันนั้นครับเตรียมไว้
เตรียมไว้เตรียมไว้
ก็เป็นเพื่อเป็นสิริมงคล ช่วยตัดวงจรวัชพืชวงจรศัตรูพืชพวกหนอนพวกอะไรเงี้ยไม่ให้มันลอกคราบ ถ้าใช้ต่อเนื่องนานๆคือหมายถึงหมักเสร็จแล้ววางไข่ มันก็จะค่อยๆหายไปเองแต่ต้องใช้อย่างน้อยสัก2-3 ครั้งติดต่อกันเนาะ อันนี้
ลูกสะเดาใช่ไหม
นี่ก็คือลูกสะเดาแล้วก็มาบด นะแล้วก็อันนี้เป็นหางไหล หางไหลหรือโลตินรู้จักไหม
ยังไม่รู้เลย
ที่เขาใช้เบื่อปลาน่ะ เขาน็อกปลา
อ๋อ คลี รู้
รู้ใช่ไหมใช่อันนี้ไหม
ใช่
อันนี้เขาหั่นอ๋อแต่บางที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน เวลาจะสาธิตจะใช้เมื่อไหร่เนี่ยเราก็ หยิบออกมาใช้ได้แต่ถ้ามันยังสดอยู่ในถุงมันก็จะเน่า อะไรเงี้ยต่างๆทุกอย่าง ก็เลยเงี้ยมันจะอยู่ในสภาพแห้งเราก็สามารถที่จะ รอวันเวลาในการหมักการทำได้เนาะ กากน้ำตาล เราย่อๆก็ได้เอาน้ำใส่ประมาณสัก 1/7 ของถังนะ2 ถังนะ ประมาณสัก 2-3 ปี๊บอะแล้วก็เอาสารเร่งพอดอ7อันนี้นะพอดอ7นะใส่ลงไป2 ซองแล้วก็กากน้ำตาลนะ10 กิโล ละลายน้ำให้เข้ากันแล้วก็อันนี้เทลงไปแล้วก็คนหมักไว้21 วันใส่ก็กรองเอาไปใช้ฉีด เพื่อป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชพวกหนอนพวกอะไรเนาะ อันนู้นก็เหมือนกันอันนี้เป็น อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันใช้ตลอดนี้ อันนี้จะใช้พวกผักผลไม้ ผักผลไม้เศษอาหาร หรือเศษปลาหอยเชอรี่ หรือ ไส้ปลาพุงปลา หรือเศษอาหารก็ได้มาหมักกับสารเร่งปตท
กล้วยสุกมะละกอสุกก็ได้
กล้วยสุกมะละกอสุกฟักทองอะไรเงี้ย
ขนุนขนุนก็ได้หนุน ขนุนสุกก็ได้
ผลไม้ที่มันร่วงแล้วเรากินไม่ทันน่ะ ที่มันขายไม่ได้แล้ว
ครับ
กินก็ไม่อร่อยแล้วก็มาหั่นหั่นหน่อยแล้วก็ ใส่ลงไป วิธีทำก็คือเอาน้ำใส่ลงไป3 ปี๊บ แล้วก็กากน้ำตาลใส่ไปเลย20 กิโลทั้งแกลลอนนะแล้วก็สารเร่งปต2 2 2ละลายเข้ากันทีนี้เรามีพวก อะไรผลไม้ที่อยู่เนี้ยหรือหน่อกล้วยก็ได้
ครับ
หน่อกล้วยเลือกหน่อที่มันสูงสักประมาณสักไม่เกินศอกเนี่ยหน่อกล้วยมีเยอะจริงๆ ถ้าเป็นหน่อกล้วยป่ายิ่งดีใหญ่เลยเดี๋ยวมาเที่ยวหน้าจะมาสาธิตเอาหัวเชื้อมาเพราะฉะนั้นเอานี้ฝากไว้นี้ก่อนไม่เอากลับ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวหัวหน้าจะมาถามเอง
นะ จะ มาสาธิตอีกทีนึง ครับสวัสดีครับ ผมวันชัยวงศาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี ก็วันนี้เราได้มาติดตามการก่อสร้างโครงการอนุรักษ์ดินและน้ำ โครงการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงนะซึ่งระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ยก็ สามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาเกี่ยวกับการชะล้างพังทลายของดิน ได้เป็นอย่างดีนะฮะในพื้นที่สูงชัน ของจังหวัดกาญจนบุรี หากมีการจัดการดินที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาการเสื่อมโทรมของดินเนื่องจากการชะล้างพังทลาย เพราะเปอร์เซ็นต์ slope หรือความลาดชันเนี่ยจะเร่งเมื่อฝนตกลงมาเนี่ยตกเมื่อเม็ดฝนตกกระแทกกับผิวดินเนี่ยก็จะทำให้ เกิดการ ชะล้าง แล้วก็ไหลลงไปสู่ในที่ต่ำความอุดมสมบูรณ์ บริเวณหน้าดินหรือส่วนบนสุดของดินเนี่ยก็ถูกชะล้างออกไป แล้วแถมยังไปสร้างปัญหาก็คือตะกอนดินต่างๆซึ่งควรจะอยู่ในพื้นที่ทำการเกษตร กลับไปตกตะกอนอยู่ในแหล่งน้ำ ทำให้ประสิทธิภาพกักเก็บน้ำแล้วก็ปริมาณการกักเก็บน้ำเนี่ยลดลงเพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มีการ จัด ก่อสร้างนะงานจัดระบบรักดินและน้ำซึ่งลักษณะที่เห็นในวันนี้ก็จะเป็น คันดินแบบที่5นะหรือ ที่ พวกเราเรียกว่า hillside ditch หรือคูรับน้ำขอบเขาคือการแบ่งช่วง ของความลาดชันลงนะฮะแทนที่ว่าความลาดชันอาจจะยาวลงไปจาก เนินบนสุดไปจนถึง จุดต่ำสุดแต่บางทีอาจจะ100-200 เมตรเนี่ย เมื่อมีฝนตกเนี่ยมันก็จะมีปริมาณน้ำฝนมากเมื่อไหลลงต่อเนื่องกันเป็นระยะทางยาวๆเนี่ย ก็จะมีแรงในการกัดเซาะมีอานุภาคในการพังทลายของดินเนี่ยสูงแต่ถ้าพอเราแบ่ง ออกมาเป็นช่วงๆเนี่ย คือบริเวณความลาดชันก็จะลดลงแทนที่จะช่วงยาวที่เป็นลู่วิ่งให้กับน้ำที่ไหล 100-200 เมตร แล้วก็แบ่งออกมาแค่ประมาณ 8 เมตร หรือ 10 กว่าเมตร แล้วแต่แนวของการปลูกพืชไม้ยืนต้น อย่างเช่น ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เกษตรกรตั้งใจจะปลูกทุเรียน เราก็จะเว้นพื้นที่ให้แต่ละคันเนี่ยห่างกันประมาณ 8 เมตร ส่วนพื้นที่ที่จะมีการปลูกยางพาราเนี่ยเราก็จะให้แต่ละคันดินหรือแต่ละคูรับน้ำขอบเขาเนี่ยห่างกันประมาณ 7 เมตร เพราะว่าในการปลูกยางของพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจะปลูกอัตรา3x7 ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีที่ในระหว่างแถวเนี่ยเราให้ค่อนข้างถี่นะฮะในระหว่างแถวต่อแถวเนี่ยจะห่างหน่อย เพราะฉะนั้นเครื่องจักรกลในการที่จะเข้ามาเกษตรกรรม หรือเข้ามาดำเนินการในพื้นที่ก็จะได้มีช่วงที่วิ่งระหว่างแถวเนี่ยห่าง แล้วก็ป้องกันนะฮะพี่น้องเกษตรกรที่จะไถขึ้นลง ไม่ให้ไถผ่านแถวของต้นไม้ลงไปได้ บังคับแนวไถพรวน โดยเฉพาะในช่วงแรกของการทำการเกษตร หรือเมื่อต้นไม้ยังเล็กอยู่ อาจจะมีเกษตรกรที่อาจจะชอบอะไรง่าย ๆ บางทีไถขึ้นลงมันสะดวกดี ถึงแม้ว่าจะมีแนว contour อยู่แล้ว เรามีคูรับน้ำขอบเขาหรือ hillside ditch เป็นตัว control การปลูกพืชอยู่แล้ว แต่ว่าไถขึ้นลงก็ยังง่ายอยู่เพราะช่องมันกว้างนะเราก็เลยใช้เทคนิคว่าในระหว่างแถวให้ช่องมันแคบหน่อย เพื่อเขาจะไม่ได้ไถขึ้นลงได้ ส่วนระหว่างแถวเนี่ยเราก็เอาเป็นระยะที่เหมาะสมนะครับก็ห่าง ซึ่งในการปลูกไม้ผลในช่วงแรกปี 2 ปี 3 ปีอ่ะบางทีระยะห่างของแต่ละแนว slope เนี่ยในแต่ละช่วงคันดินเนี่ยมันยังมีอยู่นะเช่นเป็น6 เมตรหรือ8หรือ 7 เมตรเนี่ยเราก็สามารถปลูกพืชล้มลุกนะครับ เช่นพวกมันสำปะหลังสับปะรดหรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือพืชอื่นๆได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีการจัดการดิน มีการใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าพอปลูกไม้ยืนต้นแล้วปลูกแต่ไม้ยืนต้นอย่างเดียวที่เหลือก็เป็นพื้นที่ว่างๆ ซึ่งก็อาจจะมีวัชพืชมาขึ้นก็เป็นภาระที่เราจะต้องจัดการกับวัชพืชอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้ที่ดินหรือการอนุรักษ์ดินและน้ำหรือการจัดการดินบนพื้นที่สูงนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีได้ตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับ